สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Movie Music นะครับวันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่ม
เจ้าหญิงจาก miniso ค่ะเป็นเยอะบล็อก
นี่นะครับ ก็จะมีตัวเลยให้มิสิกแนะนำมิสิก
อันนี้คือซีเฮดอันนี้คือ ออโรราอันนี้แจสมินอันนี้คือเบลค่ะอันนี้ซินโดเรลล่าอันนี้สโนไวท์อันนี้แอเรียลอันนี้ลาบันเซลอันนี้มูหลานค่ะ
นี่นะครับ
นะ
เดี๋ยวเริ่มแกะซองก่อน
นะ
อย่าแกะได้อยู่ โอเค อย่า
โอ้
เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ อามีแนะนำเดี๋ยวนี้อันนี้แป๊บ
นี่ค่ะตัวที่เรา นี่ แม่หวานอยากได้ลาพันเซลค่ะ น่ารักมากเลย แต่หนูอยากได้ทุกตัวน่ารักมาก
แล้วมีตัวไหนอยากได้เป็นพิเศษ
อันนี้คือหน้าก่อนค่ะ
มีตัวไหนอยากได้เป็นพิเศษไหม
เนี่ยแอเรียลไม่ใช่หรอ
มันเป็นตัวอะไร
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยพี่รู้แล้ว secret อะไร แอเรียล
ฮะ
ก็มันไม่มีไง
ก็ใช่เลยดิ
ทั้งหมด นับกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปด วี่เอาสี่แม่สองน้องสอง หนึ่ง สอง ของเขียนนะ สาม เนี่ย สี่ อันนี้ของแม่ มาเริ่มจากของ
เดี๋ยววิ่งเลย
กอนปุยป๊าป้าบอกให้แกะแบบ นี้ โฟกัส
สุดท้ายแล้วมาดู ดูยัง
อืมการยังไม่บอก อย่างนะ
ฉันไม่ได้ดู
ไม่รู้สึก มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
อยากได้ยังเฮ้ยนะ แต่แปลกๆสีอะไรอ่ะ
อะไร
ใครอ่ะ
อ๋อรู้แล้วใคร
อย่าไม่บอก
รู้แล้ว
นะ เอ้ยมาดูไว
สโน้ไวท์
ได้อยู่แล้ว
นี่นะครับสโนไวท์
เอาไปแล้วไม่คุย
ด้านล่างฐานก็จะเป็นแบบนี้นะ มีเขียนสโนไวท์อยู่ เดี๋ยวรอแป๊บ
ขอบคุณค่ะ
หายไป นี่นะครับสโนไวท์กับ การ์ด
ใครอ่ะ เบล
ฮึ
เบล
ไหน
เบล
อุ้ย สาร
ได้เบล
นี่นะครับก็จะเป็นเบล
เนี่ยเบล
รอบตัว แปด
อ่าหน้ากรอบมาแล้ว
อะไรอ่ะ
ห้า
ซินโดเรลล่า
นี่สิ
ซินโดเรลล่ารู้เลย
มิวอันนี้เก็บเข้ากล่อง เก็บเข้ากล่องที่แกะ โอ้ย
หัวใจมันเอาไว้แต่มันเสริมที่ดวงใจ
ทุกคนอันนี้มีดอกไม้ด้วย
มีสิ่งแรกนะคะ
อย่าอย่าไปแอบดูกัน
ผมก็อย่าดูการดิ
ฮะ
อย่าดู
รู้เลยไม่รู้ ไม่รู้อ่ะน่าจะได้ตัวอะไรอ่ะ หนูรู้แล้วลำเซล
ทำไมเราแอบดูการดิเออเมื่อกี้เราเห็น
แม่ได้ตัว อย่าดู
มี secret ด้วย ใครไม่รู้
อุ้ย เรามันจะแบบสวยๆ
เอาการ์ดมา เอาการ์ด
แม่แกะก่อนเดินหนูแกะอีกก่อนเดินจะได้
ยังเหลืออีกตั้งสองกล่อง
ไม่ อย่างนี้เอาเนี่ยเอาอย่างนี้
เฮียแกไหนบ้างนะเฮียได้อัน นี้
เมอร์เมดจัสมินมู่หลาน
อันนี้ อันนั้นแกยัง
นี่ หนูเอาตัวที่แม่อยากได้ แม่อยากได้ลำเซลหนูก็ได้ลำเซลอ่ะ และก่อน โอเครออีกก่อนนึง
ตัดได้ด้วย
เป็นนางเอกของดิสนีย์
แอเรียล แม่ก็อยากดูอ่ะ
เอาแล้วใครบอกให้ดู
ก็หนูอยากดูหนูไม่รู้อ่ะ
บอกห้ามดู
ก็อยากดู
โอ้
อ่ะ
แล้วมันใช่ของหนูไหมล่ะ
ขอดูหน่อยไม่ได้เหรอ
นั่นของหนูเอาการ์ดมาให้เฮีย
ฮะ ค่าสั่งก่อนเลยเหรอ โอ้ดีจัง
เอาหน่อย
ไม่ได้ ออโรล่า
คิดดังหน่อยอยู่
ออโรรา
ทำไมยาวี่โอ้สวยนะ ยาวี่ถอดชมพูเลยเหรอ
นี่นะครับออโรรากับ แอเรียล มันเปิดไว้อะ ทำไมอ่ะ
อ๋อ
โบหลาน
อ่าคนจีนคนเอเชียหนึ่ง
โม่หยาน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 
เฮ้ย
ตัว
แจ๊ดมิน
นะ
จอแอตอแจ๊ดมออีนอ
ไม่รู้อะ
จอไม่อากาศต่อ
หนูไม่บอก
แจ๊ดมินหรือซีเคด
ไม่บอก
ซีเคดก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ ใครจะมันบอกว่าซีเข็ด
ซีเคด ไม่ได้เหรอ
จัดมินจิน
ยิ่งดัง
ได้จัดมินค่ะ
เอาให้กล้องดู
ตัวที่เราอยากได้เหมือนเดิมนะ เฮ้
ซีเขียนคือตัวอะไรอะอยากรู้
ไอเรียวนี่
ต้องเสิร์ช
เอเรียลนี่ไง
ไอเรียวตัว
มันจะได้ไข่
แปลว่าต้องเป็นเอลซ่า เอลซ่าไม่อยู่ในในชุดนี้ อันนี้จะเป็นเจ้าหญิงเอลซ่าเป็นราชินี
หรอ อันนาล่ะ
อ๋อจริงด้วย
อันนาล่ะ
อาจจะ แต่เหมือนมันมีหมวกอะ
ให้มีหมวก ขอกล่องมาดูสักกล่อง
หนูไม่รู้จักชื่อเขาเลยแต่หนูจำไม่ได้อะแต่ก่อนหนูรู้จักชื่อเขาแล้วอุ๊ยขอโทษจ้ะ
โอ้
เขาเป็นคนยิงธนูอ่ะ หนู
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บดูให้
ค่อยจำชื่อเขาไม่ได้
เอเรียล
คนนี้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 
ไอเลือกร่างนางเลือก
ว่าแล้ว
เฮ้ย
อันนี้กล้องดู
เอเรียลร่างนางเงือก ว้า เอเรียลร่างสอง
ลานูน
เออมิวสิกเดาถูกได้ไงอ่ะ มิวสิกบอกแอเรียล เฮ้ย
เฮิร์ด เฮิร์ดกินไปไหม
สีเขียวเป็นแอเรียลจ้า
โม สรุป สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งบ๊ายบาย